ถ้าพูดภาษาคนก็มีพระพุทธเจ้าประสูติจากครรภ์มารดาแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ตายได้ นี่ภาษาคน พูดภาษาธรรมแล้วไม่มีแต่การตรัสรู้ ซึ่งมีลักษณะการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าและการนิพพานแห่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวง มีในขณะเดียวกันวินาทีเดียวกัน นี่เรียกว่าพูดโดยภาษา ธรรมะ ภาษาคนมันเล็งไปถึงวัตถุร่างกาย ภาษาธรรมะมันเล็งถึงเรื่องจิตหรือธรรมะที่ ยิ่งไปกว่าจิตคืออสังขตธรรมทั้งหลาย มันเพ่งเล็งไปที่สิ่งที่ต่างกันมากนั้นคำพูดมันจึง ไม่เหมือนกัน แต่เมื่อเราไม่รู้ก็มาปนกันจนยุ่งไปหมด ทั้งขอให้ ชำระสะสางสรุปความกันเสียดีๆว่าถ้าพูดเป็นภาษาคน ก็เป็นเรื่องของพระสิทธัตถะทั้งนั้น ถ้าพูดเป็นเรื่องภาษาธรรมก็เป็นเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แท้จริงซึ่งไม่รู้จักตายเป็นพุทธภาวะที่ไม่รู้จักตายจะอยู่ยืนยาวมาจนถึงบัดนี้และจะอยู่กับเรา จะเป็นที่พึ่งกับเราถ้าเราทำจิตของเรา ให้รองรับพุทธภาวะเหล่านั้นได้ ทำอย่างไรทำอย่างไร ก็ทำให้มีโอปปาติกะกำเนิดแก่เราสิ โอปปาติกะกำเนิดเกิดเป็นพระพุทธเจ้าพลุ้งขึ้นมาอย่างไร เราก็ทำให้มีโอปปาติกะกำเนิดเช่นนั้นในจิตใจของเรา มีความรู้แจ้งเห็นแจ้งในธรรมะพลุ้งขึ้นมาเป็นอย่างนั้น เราก็เกิดเป็นพุทธบุคคลขึ้นมา ไม่ใช่จะเป็นเรื่องอวดดีหรือเรื่องทำเทียมพระพุทธเจ้าไม่ใช่ เป็นเรื่องของจริงตามธรรมชาติ ถ้าจิตนี้ได้รับการอบรมศึกษาปฏิบัติถูกต้องถึงที่สุดแล้ว โอกาสหนึ่งมันก็จะมีโอปปาติกะกำเนิดพลุ้งขึ้นมา สำหรับจิตนั้น เกิดเป็นพุทธบุคคล พุทธบุคคลทั่วไปที่เรียกว่าอนุพุทธะ พระพุทธะตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่ตรัสรู้เองเนี่ยจะเป็นพุทธ ภาวะมาปรากฏในจิตของเรา ใช้คำว่าเราเราก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างอื่นอย่างไรได้คือผู้ปฏิบัตินั่นแหละ ก็เกิดโอปปาติกะกำเนิดขึ้นในจิตนั้น พุทธภาวะก็เกิดขึ้นในจิตนั้น เราก็มีพระพุทธเจ้าทันที เราก็มีพระพุทธเจ้าอยู่กับจิตนั้น จิตนั้นก็พ้นจากทุกข์จิตนั้นก็อยู่อย่างที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่คืออยู่กับพระพุทธเจ้า ถ้าทำได้อย่างนี้มันจะเรียกว่าผู้นั้นอยู่กับพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พูดแต่ปากเปรยๆพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึง พระพุทธเจ้าถึงพระธรรมแล้วก็ไม่ได้ถึงอะไรเพราะมันพูดแต่ปากปากมันว่า ปากว่าถึงพระพุทธธรรมเป็นพระสงฆ์เป็นสรณะแต่ในจิตใจนั้นมีสตางค์มีเงินเป็นสรณะทั้งนั้นเลย บูชาเงินกันยิ่งกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ปากมันว่า มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เนี่ยไปทำกันเสียใหม่ ให้จิตใจมันมี ความเจริญในธรรมเจริญงอกงามก้าวหน้าในธรรม จนบรรลุธรรมที่เรียกบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็จะสามารถสัมผัสกับอายตนะนั้น คือพระนิพพาน อายตนะคือพระนิพพานนั้นมีอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอายตนะอายตนะนั้นมีอยู่ ซึ่งไม่ใช่อะไรนอกจากเป็นที่ดับแห่งทุกข์ทั้งปวงมันมีอยู่ ทำจิตให้ถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาและจิตนี้ก็จะสัมผัสอายตนะนั่นคือนิพพานนั่น ตอนนั้นน่ะเกิดเป็นพระพุทธเจ้ากันแล้วมีพระพุทธเจ้าจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าจริง มันจะว่ายังไง เรื่องมันก็จะจบเท่านั้นแหละ นี่เรารู้จักพระพุทธเจ้าว่าท่านประสูติ ไม่ใช่ประสูติอย่างคน เกิดจากท้องแม่ ท่านประสูติอย่างวิธีโอปปาติกะกำเนิด และเราทุกคนก็มีสิทธิมีความถูกต้องเหมาะสมที่จะเกิดอย่างโอปปาติกะกำเนิดตามรอยพระพุทธเจ้าด้วยนะ แต่เราไม่สนใจเอง เราไม่สนใจเพราะเราไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าเรารู้เรื่องนี้เราคงจะสนใจกันบ้าง ในการที่จะมีการเกิดอย่างโอปปาติกะกำเนิดแบบนั้น แล้วก็กลายเป็นพุทธบุคคล บุคคลที่สมมติว่าพุทธบุคคลนะมันไม่ใช่บุคคล เขาจึงเรียกให้มันชัดหน่อยว่าพุทธภาวะ จิตนั้นจะถึงซึ่งพุทธภาวะ สมมติเรียกว่าจิตนั้นมันได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราทุกคน อาจจะเกิดเป็นโอปปาติกะกำเนิดได้ เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่าน ได้เกิดหรือได้อุบัติขึ้นมา อ้าวทีนี้มันมีปัญหาแทรกเข้ามา ตรงข้อที่ว่ากำลังเข้าใจคำคำนี้ผิดพลาด เข้าใจโอปปาติกะกำเนิดว่ามันเป็นสัตว์ผีสางอะไรไม่รู้ชนิดหนึ่ง เที่ยวลอยเกิดอยู่ เชื้อเชิญมาก็ได้นะ เขาเชื้อเชิญโอปปาติกะกำเนิดมาช้าอย่างนั้นช้าอย่างนี้ถามนั่นถามนี่ก็ได้ เป็นหลวงพ่อเป็นเจ้าพ่อเป็นอะไรก็ได้มาช่วยขับรถก็จะได้ มาช่วยปิดตาแล้วขับรถก็ได้อย่างนี้เขาเข้าใจว่าโอปปาติกะกำเนิดเป็นอย่างนั้น จึงโอปปาติกะกำเนิดนั่นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลชนิดนั้นเป็นวิธีเกิด เป็นชื่อของวิธีเกิดที่เกิดพลุ้งขึ้นมา ในพระบาลีมีคำอีกคำหนึ่งว่าสัมภเวสี คือสัตว์ที่ยังหาที่เกิดไม่ได้ยังเที่ยวล่องลอยอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นั่นเขาเรียกว่าสัมภเวสี เขาไม่ได้เรียกว่าโอปปาติกะ แต่เดี๋ยวนี้ครับเอามาเรียกว่าโอปปาติกะมันผิดทั้งตัวหนังสือผิดทั้งเรื่อง เขาเข้าใจคำว่าโอปปาติกะเสียไหมดีว่าเป็นวิธีเกิดเท่านั้นไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคล เกิดพลุ้งขึ้นมาโดยทางจิตใจไม่ต้องเข้าท้องแม่ไม่ต้องเกิดเป็นเด็กก่อน คือการบรรลุธรรมนั่นเอง การบรรลุธรรมชนิดไหนก็ตามมันเป็นการเกิดโดยโอปปาติกะกำเนิดทั้งนั้น ถ้าพูดได้เป็นเรื่องธรรมดา พูดในเรื่องธรรมดาว่า สังขารมันจิตใจนี่มันปรุงกันอย่างไรแล้วมันจะเกิดเป็นอย่างนั้น ถ้าจิตใจมันปรุงแต่งเป็นความคิดนึกรู้สึกอย่างสัตว์ มันก็เกิดเป็นสัตว์แหละในร่างกายคนนี่แต่มันได้เกิดเป็นสัตว์ไปแล้ว ถ้ามันคิดนึกปรุงแต่งอย่างจิตเทวดามันก็เกิดเป็นเทวดาแล้วเป็นพรหมแล้ว นั่นจึงเกิดกันได้มากมากมายหลายสิบอย่างแต่เป็นเรื่องเกิดทางจิต เป็นอยู่ในทางจิตทั้งนั้น แต่แล้วมันก็ทะเลาะกันอีกเขาว่าไม่ใช่อย่างนั้น มันอยู่ที่โลกไหนก็ไม่รู้ มันอยู่ที่โลกอื่นโลกดาวดวงอื่นที่ไหนก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่ว่าเกิดในจิต เดี๋ยวนี้อยากจะยืนยันว่ามันมีอยู่ในจิตมันเกิดอยู่ในจิตมันจะเกิดเป็นอย่างไรก็ได้ เรื่องอบายเรื่องภพ31ภพ31ภพเกิดในอบายภูมิอบายภพสี่ เป็นสัตว์เป็นนรกสัตว์นรกเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายนี่มันสี่นะ ที่มันเกิดเป็นมนุษย์ภพเนี่ยหนึ่ง แล้วมันกามาวจรภพคือสวรรค์ชั้นสมบูรณ์ด้วยกามารมณ์หกชั้น ชั้น จาตุมหาราชชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตหกชั้นนี่มีหกชั้น แล้วก็มีแผ่นรูปประพรหมอีก16ชั้น แล้วก็มีอรูปพรหมอีก4ชั้นรวมกันเป็น31ชั้น เป็น31ภพ31โลก